สวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารนาฏป้องขันตอน3รุ่น8นะครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทุ่มบอลครับไปกันเลยวู้
ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวอย่างวิธีการทุ่มนะครับ อันดับแรกการทุ่มเนี่ย เวลาจะทุ่มมือเราต้องอยู่ หลังท้ายทอยนะครับเท้าต้องตรงนะครับเวลาบอลจะออกจากตัวเนี่ย ลักษณะมือต้องเหยียดตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ผู้ช่วยครูปฏิบัติครับ นี่ครับจังหวะแรกคือ ลักษณะตัวของเราต้องตั้งตรงนะครับขาต้องไม่งอนะครับ แล้วก็ มือจะเริ่มจากฟุตบอลจะเริ่มจากท้ายทอยนะครับต่อไปครับ ดูจังหวะนี้ดีๆนะครับ การทุ่มจังหวะก่อนบอลจะออกจากมือ แขนของเราจะเหยียดตรงนะครับแล้วก็จะเป็นการเหวี่ยงบอลไปข้างหน้าครับ ลองไปเชิญชมตัวอย่างจากทางด้านหลังเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมานำเสนอนะครับ การทุ่มบอลที่ผิดนะครับ ไปเชิญชมเลยครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารทาโบมือซ้ายเลขที่12ครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารณัฐวัฒน์อุปจักรเลขที่13ครับ ผมนักเรียนเตรียมทหารธนวดีเศรษฐชาติเลขที่4ครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารธนพลเดวนทเลขที่15ครับ ผมนักเรียนเตรียมทหารจิรพัฒน์ขาวศรีเลขที่16ครับ กับผมนักเรียนเตรียมทหารอนุวัฒน์ตุนนิ้วเลขที่17ครับ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารนาฏป้องขันเลขที่18ครับ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารบุพเสรีเลขที่19ครับ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารปฏิทานชำนาญพาณิชย์เลขที่10ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอจบการนำเสนอการทุ่มบอลเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ